โมเดลและเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวของ skin โนบาระและเมกุมิออกมาแล้ว ของ HOK แต่ RoV ก็น่าจะประมาณคล้ายๆกันแหละ เป็น skin ที่บอกเลยว่าโคตรจะผัวเลยค่ะ นะ เห็นแล้วอยากยื่นใบสมัครเป็นเมียเลยค่ะ หลายๆคนตอนแรกกะจะเทไวโอเลตกัน ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น เลี้ยวกลับไม่ทันเลยจ้า ชอบ skill หนึ่งมาก กระโดดตีลังกาโอ้โห ตอนแรกก็คิดอยู่มันจะม้วนยังไงนะ เอาเป็นว่าท่าสวย 10 เต็ม 10 และท่า 2ระเบิดหุ่นฟาง มีเอฟเฟกต์ใต้เท้าศัตรูด้วย ใส่ใจรายละเอียดยิบย่อยดีนะ ต่อมาเป็น ulti ที่ชอบมาก เอฟเฟกต์มันดูเด่นดี นี่สินะ ราชินีแห่ง skin ไวโอเลตได้มาทวงบัลลังก์แล้ว ไม่สิ ไม่มีใครดึงบัลลังก์จากหล่อน ถ้าระหว่างเดินเป็นการหยิบค้อนที่เคยใช้ฟาดหน้ารุ่นพี่หัวเหลืองอะนะ ถ้ายืนนิ่งๆที่จะเป็นการคุยโทรศัพท์กับยูจิที่ไม่ได้ใช้แน่นอน ตัวไวโอมันต้องเดินน่ะ แต่ฉันชอบท่าวาร์ปที่สุด คือมันสื่อความเป็นโนบาระแต่มันก็สื่อความเป็นไวโอเลตด้วย ใครๆก็รู้ไวโอเลตมันเสื้อผ้าเยอะ คนต่อมาที่เป็นประเด็นในจ๊ะเมกุมิ ที่หลายๆคนคิดภาพไม่ออก ตอนนี้ภาพออกมาแล้วแอนิเมชันเปิดตัว เฮ้ย ฉันไม่ได้สังเกตรอบแรก แต่รู้สึกเหมือนว่ารายละเอียด 2D ในแอนิเมชันเปิดตัวนี้จะเยอะกว่ารอบแรกมากเลยนะ ทำออกมาได้สวย เหมือนเราดูเมะไปด้วย เอาแหละ สิ่งที่หลายๆคนรอคอยมากที่สุด เอฟเฟกต์จะเป็นยังไง การโจมตีปกติ ทาดา ก็จะออกดำๆขาวๆ skill หนึ่ง วิญญาณก็จะเปลี่ยนเป็นนก และการโจมตีแบบใกล้ของเพนก็จะเป็นน้องหมาปะ ฉันไม่รู้ชื่อนะ เพราะว่าฉันดูไม่จบเรื่องนี้ จะว่ามันดูเด่นมันก็ดูเด่นนะ แต่จะว่ามันกลมกลืนมันก็กลมกลืน บางคนจะมองว่าเป็นคีปป่าก็เป็นได้อ่ะฮะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะจ๊ะ ท่าสองวู้กลางอาณาเขต ตอนระเบิดเป็นวงชัดดีนะ แสงเมื่อกี้คือ energy เต็มปะ ต่อมา ulti โอ้ ตอนแรกคิดว่าจะจับนกไป สรุปคือไปทั้งคู่เหรอ ทั้งนกทั้งหมา skill ของเพนั้นมันแอบไวอยู่ เพราะฉะนั้นคือมันออกมาแป๊บเดียวแล้วก็วืบวาบหายไป มันไม่ได้อยู่นานเหมือนกับพวกไวโอเลตหรือว่าทูเลนนะนะ อันนั้นดาบปะวะ ถ้ายืนนิ่งๆ เป็นการคุยกับโกโจ ที่ไม่ได้ใช้ ก็เพนมันต้องฝ่ามา ถ้าวาร์ปน้องกระตุ๋ยฉันอยากเล่นกระต่าย skin เวียดนามแล้วก็ไปยืนใกล้ๆจัง น่าจะน่ารักและกวนดี ต่อมาเป็น skin แจกของคิกซิกอะนะ ซึ่งมีเอฟเฟกต์โว้ย กูบอกแล้วมันมี หลายๆ คนไม่มั่นใจว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไหมก็เข้าใจได้แหละ มันเป็นคำสาป support ที่จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์แต่อย่าลืม นี่ ที่นี่ HOK โมเดลนี้มันจับแต่งตัวได้ปะวะ ถ้ามีชิ้นส่วนแต่งน่าจะดี ปุ๊กปิ๊ก อ้วน กลม ซิปมีคู่แข่งแล้ว มีเอฟเฟกต์ที่คาถาขึ้น passive แบบนี้ฮ่าคล้ายๆของเทลเลยคือจะไม่มากแต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไป ให้รู้ว่าค่อยมีนะจ๊ะ แต่ตัวมันอ้วนจริงนะเนี่ย skill 2กางอาณาเขต รวบตึง นั่นแหละ skin นี้จะเป็น skin แจกฟรีนะ เพราะว่าโนวาระกับเมกุมิต้องสุ่มอยู่แล้ว และ ultimate skill เป็นการล่องหนหมู่ มีสัญลักษณ์ตรงใต้เท้าเพื่อนด้วย ถ้านับว่านี่เป็น skin ฟรีที่แจกและมีเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆสำหรับ support ก็ถือว่าหรูแล้ว เอฟเฟกต์คร่าวๆว่าจะประมาณนี้ ตอนนี้เราขออนุญาตตัดเข้าสู่ช่วงคุยดราม่า มีดราม่าอะไรเหรอพี่ ถ้าไปดูคลิปใน TikTok ฉันที่ลงเอฟเฟกต์ skill โนวาระบอกเลยว่ามี war เล็กๆกันเกิดขึ้น อันดับหนึ่งเลยก็คือคงหนีไม่พ้นเรื่องการไปเปรียบเทียบกับเกม Mobile Legends ที่เขาก็จะมีจูจูสึเหมือนกัน แต่จูจูสึของเขานั้นจะเข้าเป็นฮีโร่ไม่ได้เป็น skin เหมือนกับเรา มันก็ตีกันนะว่า RoV กับ HOK ทำเป็น skin แต่ของ Mobile Legends เนี่ยทำเป็นตัวเหมาะสมกว่า แล้วก็โดนตอบกลับไปว่าแล้วไงนั่นคือเข้าแล้วเหรอ เอฟเฟกต์ยังกากนู่นนี่นั่นแล้วก็เปิด war กันตูมตุบตับตุบตับตุบตับ มีเถียงกันอีกว่าแน่จริงอย่าทำเป็น skin ดิทำเป็นตัวเลย หนักหน่อยก็ลามปามว่าทำไมไม่เอาตัวนู้นทำไมไม่เอาตัวนี้ทำไมโนบาระไม่เป็นยุ้ยทำไมโนบาระไม่เป็นอีลินนะเพนแม่งเข้าได้ไงวะ เรื่องความสวยของ Mobile Legends กับ RoV และ HOK นี่ฉันไม่รู้นะเพราะกูไม่ได้เล่น Mobile แต่ฉันสามารถให้คำตอบ2ข้อหลังได้ว่าทำไมถึงต้องทำเป็น skin มากกว่าที่จะเป็นตัวฮีโร่ ง่ายๆเลยค่ะ คุณเห็นสภาพ DC ล่าสุดไหม นั่นแหละคือคำตอบ การทำตัวละครอนิเมะหรือหนังสักเรื่องหนึ่งให้กลายเป็นตัวละครที่เล่นได้ ไม่ใช่ skin มันจะส่งผลว่าหากหมดสัญญาแล้ว เราต้องมานั่ง remodel นู่นนี่นั่น ที่ถ้าตั้งใจทำจริงๆ มันจะไม่มีปัญหาว่าโมเดลค้างระหว่างซูเปอร์แมน วันเดอร์วูแมนและเดอะแฟลชประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องรายได้ 90% ของรายได้มาจาก skin ถ้าทำเป็นฮีโร่ ฮีโร่มันต้องเปิดขายเพื่อให้ผู้เล่นเข้าถึงได้ ถ้าเทียบกับการทำเป็น skin แล้วเพิ่มท่า warp มา แน่นอนว่า skin จะขายได้ราคากว่า ก็แค่ทำ skin ของเรื่องนั้นสิ บางตัวมันไม่เปลี่ยนชุดไงเล่า ไม่ต้องไปมองไกลเลยค่ะที่วีโร่ไม่มี skin เพราะทั้งหนังแม่งใส่อยู่ชุดเดียว นั่นแหละปัญหา คนทำเกมเขาเอาใจผู้เล่นก็จริง วงเล็บ HOK แต่เขาก็ต้องได้กำไรด้วย เพราะฉะนั้นการทำเป็น skin ดูตอบโจทย์ในระยะยาวมากกว่า เข้าใจเรื่องนี้นะ มันคือเรื่องของเม็ดเงิน ส่วนข้อต่อมาทำไมไม่เป็นยุ้ยทำไมไม่เป็นอีรินนู่นนี่นั่นเพนเข้ายังไง อันนี้ผู้เล่น RoV ต้องเข้าใจนะว่า เราทำตาม HOK HOK ใช้ตัวต้นฉบับ Violet กับเพน เราก็ต้องตามเขา ถ้าเขาเอาต้นฉบับยุ้ยเออยุ้ยก็ได้ แต่ปัญหาคือยุ้ยแม่งเป็นตัวผู้นะ HOK อะ แต่เขาอุ้มผู้หญิงเนี่ยครับ ก็จริงแหละแต่ยุ้ยต้นฉบับเหมือนเขาจะนับตัวผู้ชายเป็นตัวหลักนะ ซึ่งไอ้สองคนนี้พูดมากชิบหาย เข้าใจนะ คือเราทำตาม HOK เขาเอาตัวอะไรมา เราก็ต้องเอาตามเขา ทางนี้ทางนั้นก็ช่วยพิมพ์คำสุภาพด้วยนะจ๊ะ ถ้าจะวอกัน ฉันไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าจะวออะ เพราะว่าฉันก็ชอบวอเหมือนกัน คิดถึงตอนที่นั่งทำคลิปว่ามัน collab ซ้ำได้ไหมระหว่างเซนิสึกับเบียคุยะ บอกเลย โคตรมันตอนนั้น ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตเอาปฏิทิน HOK มาขึ้นโชว์แป๊บคือ skin โนบาระจะเข้าวันที่ 20 เดือนนี้ ส่วนเมกุมิมาวันที่ 27 ระยะเวลาการ collab นี่ เหมือนจะสิ้นสุดวันที่ 16 นะ ประมาณโกโจกับยูจิก็ประมาณนี้แหละ การ collab มันมาค่อนข้างจะไว แล้วก็ไปไวด้วย เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะทิ้งคลิปเสียงเอฟเฟกต์ไว้นะจ๊ะ เผื่อบางคนอยากจะรู้ว่าเอฟเฟกต์มันดังไหม
私は綺麗におしゃれしてる私が大好きだ。強くあろうとする私が大好きだ。私は釘崎野原なんだよ。水霊呪法かんざし。水霊呪法友なり。友なり。別に隠さなくていいのよ。私だって殺す気でやるし。ちょっと呪霊の呪の字も出ないじゃない。さっさと終わらせてザギンで進出よ。
イメージしろ。自由に限界を超えた未来の自分を。集中しろ。
やってやるよ。食っていいぞ。俺は不平等に人を助ける。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。
じゃ、俺は帰る。